เฮ้ยน้องๆคนไหนเวลาเล่นเกมอยู่แล้วเจอปัญหาเกม lag เกมกระตุกเกมค้างพี่แนะนำแอปนี้เลยครับ Nox Security แอปนี้จะช่วยเร่งความเร็วเกมทำให้เกมของเราลื่นมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เขายังมีกิจกรรมแจก iPhone 13 Pro Max และของรางวัลอีกเพียบเลย เพียงแค่ทำตามกติกา 1. ดาวน์โหลดแอป Nox Security 2. ทำภารกิจต่างๆที่หน้าหลักแอปเพื่อได้รับโอกาสเปิดกล่อง 3. ทำภารกิจรายวันให้ครบแล้วจะมีโอกาสเปิดกล่อง จะได้รับของรางวัล 100% ใครอยากได้ของรางวัลก็ไปโหลดกันเลย กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 28 มกราคม 2565 นะครับ นอกจากแอป Nox Security จะแจกของดีๆ แล้วยังมีฟังก์ชันดีๆครับผมยกตัวอย่างเช่น สแกนและกำจัดไวรัสเวลาท่องเว็บน่ากลัวติดไวรัสอย่างเงี้ยแล้วก็มาสแกนครับผมจะกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ทันที ฟังก์ชันต่อไปล้างไฟล์ในโทรศัพท์นะช่วยลบไฟล์ขยะออกจากมือถือแก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอช่วยให้โทรศัพท์ทำงานไม่หนัก ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมจะช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังช่วยโทรศัพท์มือถือคุณตั้งใจ run เกมได้อย่างเต็มที่ช่วยเล่นเกมลื่นมากยิ่งขึ้นไม่ค้างไม่กระตุกใครที่เป็นสายเกมบอกเลยห้ามพลาด หากเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจเข้าไปใน Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Nox Security ใครไม่สะดวกเข้าไปใน Play Store ก็กดที่ลิงก์บนสุดของใต้คำอธิบายผมเลยนะครับผมโหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาให้ 5 ดาวกันด้วยเด้อ เฮ้ยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ Resist Shop บริการรับฟาร์มแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย แล้วยังมีบริการกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็นแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star Tower Defense และแบบยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆคนไหนอยากได้รหัสเวลตันทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits และแบบ King Legacy ร้านนี้เลย Resist Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย บริการกด game pass และกดผลปีศาจแบบ Blox Fruits รับกด game pass และผลปีศาจแบบ King Legacy แล้วยังมี map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter รับกดเพชรแบบ All Star Tower Defense ทางร้านยังมีบริการจำหน่าย Robux ราคาถูก อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วย อยู่ผมเองครับ Sharky วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits นะหลังจากที่ไม่ได้เล่น Blox Fruits มาฮะโอ้โหกี่เดือนแล้ววะเนี่ยแม่งเอ้ยถือว่านานมากๆที่ไม่ได้เข้าเกม Blox Fruits มาแต่รอบนี้แม่ง Blox Fruits มีการยิงปืนและโคตรเจ๋งเลย มาแล้วครับโอ้นี่ปืนโอซี่อาชีพหาย Blox Fruits มันพัฒนามาขนาดนี้เหรอเกมโจรสลัดแม่งมีปืนทันสมัยด้วยเฮ้ยรู้จัก Desert เปล่างัดหัว งัดหัวเฮ้ย ป้อง รู้จักเป้าวัยรุ่น FF เก่าโป้ง ยิงโป้งตายบอ ยิงโป้งตายบอหลบนะเฮียอย่างเอาเฮียเรื่องอะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ย นี่ งัดหัวคมๆเฮ้ยแบบนี้มันไม่มี quest ให้ทำนะเฮ้ยมันต้องตีมอนแค่นี้ ไม่มีอะไรมากแบบนี้ไล่ยิงคนฟาร์มเวลแค่นั้นแหละเฮ้ยยิงเข้าไปพัวแตกโอ้โหตัวเดียวยังไม่ได้ถึง1เวลเลยโคตรน้อย ยิงเข้าไปอุ้ยไม่ตาย Desert โป้งโอ้ยเบกเอ้ยฆ่าไป2ตัวเวลยังไม่ขึ้นเลยตัวนี้ผม snipe ยิงเข้าไปเอาชิบหายยังไม่ได้ใส่ลูกเฮ้ยใส่ลูกก่อนโป้งเอาเฮ้ยเชี่ยปืนลั่นแม่งใส่ลูกกระนานอีกนี่อุ้ย67 damage โคตรแรงอีกสักนัดเรียบร้อย2นัดล่วง โอ้โหทำไมได้ EXP น้อยจังวะหรือว่ากูต้องย้ายเกาะถ้าย้ายเกาะน่าจะได้เวลเยอะกว่านี้นะเพราะว่ามอนเกาะในแม่งเวลโคตรน้อยเลยลูกซองอุ้ยลูกซองไม่กี่นัดแตกเชี่ยอย่างเอา ใส่ลูกใส่ลูกโป้งโอ้ยโป้งเอาไว้นี่แม่งเอ้ยใส่ลูกโคตรแดนนี่โป๊ะโป๊ะโอ้โหไม่ตาย Desert ปัง เรียบร้อย ไอ้แจ้โอ้โห Blox Fruits อะไรวะเนี่ยเกมโจรสลัดมีการยิงปืนนี่100 นัดเรียบร้อยโอ้โห100 นัดยังโลอ่ะโอ้โหแม่งแสงโคตรแสบตาเลยชิบหายเรียบร้อยแตกเวล4แล้วครับผม มากันที่เกาะลิงบ้างครับผม ผมก็ฟาร์มเกาะลิงจนถึงเวล7แล้ว ได้ยินเสียงปืนอยู่ฝั่งนี่ อยากจะบวกสักหน่อยนะพอดีอยากยิงคนน่ะเจอแล้วครับผมเดี๋ยวมึงเจอ sniper rifle กู โป้งหุ้ยแม่งเฮ้ยว้าวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอีกสักนัดโป้งโอ้ยไม่โดนสักนัดแม่งเอ้ยนี่ก็มาดิครับผมอุ้ยชิบหายใจเย็นพ่อหนุ่มยิงเข้าไปลงไอ้ชิบหายเฮ้ยกูอยากถามตัวเองจริงๆกูยิงถูกบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนยิงเข้าไปรัวๆเอาสัตว์ เฮ้ยปืนนี้ไม่มีลูกกระสุนใส่แม็กครับผมกาดเข้าไปพัวโอ้ยเฮ้ยกูจะตายเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจะเย็นพ่อหนุ่ม จุก master หลบแบบดิจิตอลรู้จักบ่หลบหลังต้นไม้แป๊บนะอย่านะ กูแตก แม่เฮ้ย จะมาฆ่าเขาแต่กูตายเองโหกูกลับมาเกิดนี่ซะด้วย กูต้องเดินทางไกลอีกแล้ว มากันที่เกาะนี้บ้างครับผมเกาะนี้ monster ก็จะเวล200อะนะผมก็จะมาฟาร์มเกาะนี้แหละเพราะว่าน่าจะได้ EXP เยอะนะเดี๋ยวขอ set spawn ก่อนนะเฮ้ยมีคนว่ายน้ำ sniper ขอเม็ดเดียวโอ้ยแม่งไม่โดน ต้องเจอ M16 กูปืนนี่โคตรนิ่งอัดเข้าไปอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วตายตายโอ้ไม่ตายเอาอีกสักแม็กครับผมตายไปซะ กาดละลัว โอ้แม่งเฮ้ยกูอยากถามตัวเองจริงๆกูยิงโดนบ้างหรือเปล่าแม็กที่3โอ้โห3แม็กไอ้เหี้ยไม่ตายเฮ้ยท่อแล้วกูกลับไปฟาร์มดีกว่าเฮ้ยดูกันซิว่าจะได้ EXP เท่าไหร่ตัวนี้100 นัดเลยครับผมในการฟาร์มนี่แหละสุดยอดแล้วลูกกระสุนมันเยอะเลยกาดเข้าไปรัวๆมันจะตายแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใส่ลูกก่อนนี่อากาศเข้าไปรัวๆนี่ตายไปซะขอ EXP สัก 2-3 หมื่นโอ้โหได้มา10,000 เดียวครับผมเฮ้ยถือว่าเยอะอยู่อยากได้เวล30มาได้ป่ะโอ้โหถึงจะถึง30หรือเปล่าวะ18 19 20หุ้ยมีเวลโอ้โห21เวลอ่ะเอ้ยได้มา9เวลเองเยอะจัดจัด สวัสดีครับวัยรุ่น งัดหัวแปะแปะแปะ แปะแปะแปะแตกเฮ้ยได้มา70ค่าหัวมายืนเหยียบศพด้วยนี่ เพื่อความเท่เฮ้ยกลับไปฟาร์มต่อดีกว่าครับผมเฮ้ยมันเกิดอีกแล้วเฮ้ยไปฆ่ามันก่อนดีกว่างัดหัวครับผมโบะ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 แตกเฮ้ย M16 ไม่โคตรเลยไม่กี่นัดก็ตายแล้ว ไม่ใช่หรอกกูอัพ stat ปืนมาเยอะเลยมันแรง อัดเข้าไปแตก3-3โอ้โหทำไมมัน easy ยังไงวะนี่เฮ้ย เฮ้ยฟาร์มต่อดีกว่าครับผมเฮ้ยใครว่ายน้ำมาวะเฮ้ยสวัสดี noob โอ้ยแต่งตัว noob ซะด้วย ลอยนัดกาดเข้าไปไม่ไม่โดนเลยเฮ้ย M16 บ้างรอบนี้มาดิครับจะไปไหนเหรอยิงก่อนบูบูบูโอ้ยว่ายน้ำจูกับพระดมเฮ้ยเดี๋ยวใส่ลูกก่อนยิงเข้าไปครับผม โอ้โหโอ้โห ว้าวไอ้ชิบหายกูยิงโดนบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยตายไปละโอ้โหเฮ้ยตายเรียบร้อย ฆ่าคนที่อ่อนแอกว่า Sharky นี่มันแม่นจริงๆเลยว่ะ กลับมาฟาร์มกันต่อครับผมตอนนี้ก็เวล31แล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอค่ายตัวนี้ก่อนนี่น่าจะได้เวลเยอะอยู่34เวลเฮ้ยหมอนี่ฟาร์มอยู่เฮ้ยเดี๋ยวช่วยค่า ยิงเข้าไปอุ้ยไม่ตายเจ้าระเบิดตายซะเรียบร้อย โทษทีพี่ตั้งใจยังไงล่ะเฮ้ยมอนมันใกล้ตายแล้วลัดดีกว่ายิงเข้าไปโอ้ชิบไปโอ้ย มันบังอาจฆ่ากูเวอร์ไม่ได้อย่างนี้ต้องล้างแค้นเฮ้ยเดี๋ยวขออัพ stat เพิ่มก่อนเฮ้ยอัพ stat ปืนไปเลยกูจะได้ยิงแรงๆนี่ประมาณอู้ปืนผม100แล้วตอนนี้เฮ้ยฆ่ากูอีกแล้ว ได้เลยพ่อหนุ่มเฮ้ย เฮ้ ไป เราปล่อยมันไปดีกว่าผมอยากไปเกาะอื่นแล้วเบื่อเกาะในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่จบ ได้ แม่งเอ้ยกูสาจบแล้ว ยิงเข้าไปครับผมโบะโบะไม่ตายไอ้เชี่ยเฮ้ยยิงเข้าไปอีกโบ ไอ้เชี่ย Sharky แม่งแม่นเกินโดนลมทุกดอกโอ้โห มึงก็มาดิเลือดน้อยเดี๋ยวเอาลูกซองชาร์จ โบะโปะแตกเฮ้ยรู้จักเป้า Sharky ลูกซองควงเฮ้ย ยิงเข้าไปไข่ นี่ หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลกูไปแล้วเลือดกูน้อยหลบครับผมโอ้โหเอ้ยเลือดกูเหลือหนึ่งเชี่ยเลือดกูเหลือหนึ่งอย่า Desert ยิงกูแตกเลยโอ้ยมึงแม่นจังว่าไอ้เหี้ยระยะก็ตั้งไกลเฮ้ย ไปดีกว่าครับผมไม่อยากอยู่ก่อนนี่นานเดี๋ยวก็โดนฆ่าตายบ๊ายบายครับเฮ้ยเอาไปเจอกันเฮ้ยเจอคนว่ายน้ำว่ะยิงเข้าไปอุ้ยโดนเฉยเชี่ยเฮ้ยแม่นเกินแม็กที่หนึ่งไม่ตายแม็กที่สองเดี๋ยวมึงเจอแม็กที่สองกู ยิงเข้าไปคมๆเฮ้ยกระโดดหยองๆหนี คิดว่าจะรอดเลยกูได้มือปืนนอนหนึ่งแห่ง Blox Fruits เลยนะเว้ยเฮ้ยพูดไปเลยดู3แม็กแล้วแม็กยังไม่ตายเลยแม็กที่สี่ครับผมเรียบร้อย4แม็กล่วง <laughs> ประมาณเกือบ80นัดเป็นยังไงล่ะโคตรแม่นเลยวนกลับมาที่เกาะลิงครับผมเฮ้ยกำลังมีคนบวกกันอยู่เลยเดี๋ยวพี่ช่วยน้องช่วยยิง นี่ หมดไปแม็กนึงแล้วขอใส่ลูกก่อน <laughs> หลบหลังต้นไม้ยิงเข้าไปยิงไอ้ตัวเหลืองๆนั่นแหละเอาตัวไหนก่อนดีวะแม่เฮ้ยยิงใครก็ไม่เคยตายเลยกูระยะไกลๆนี่ยิงเข้าไปครับผมผัวผัวผัวโอ้โหโอ้โห มันหลบเก่งหรือกูยิงไม่แม่นวะเนี่ยเฮ้ย ใครบอกกูยิงไม่แม่นอ่ะลองมาเล่นดูเฮ้ยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ แม่งลองมายิงดูบอกเลยไปโคตรยากไอ้หมอนี่ยิงเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวแม่งใกล้ตายแล้วขอใส่ลูกก่อน โบโบโบโอ้โหเฮ้ยเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายสักทีว่ะเอาไอ้ตัวเหลืองก่อนเลยนี่แหละระยะใกล้ๆกูแม่นระยะไกลๆกูไม่แม่นแตกไปแล้วหนึ่งเรียบร้อยเอาหายไปไหนวะเฮ้ยเอาแม่งหายตัวเฮ้ยไอ้นี่มีวิชา มึงเอาวิชาอาคมมาจากไหนวะเนี่ยหายตัวได้อะไรวะ มึงจะไปไหนเจ้าโนเปอร์ ยิงเข้าไป1 2 3เม็ดขอ3เม็ดพอนี่3เม็ดล่วงโอ้ยอัพ stat ปืนเยอะๆนี่โคตรโกงเลยโคตรแรงนี่เรียบร้อย กดแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เอ้ยผมแกล้งคนดีกว่า กูจะฆ่าจนกว่ามันจะออกจากเซิร์ฟนี่ เพราะว่ามันไม่สามารถปิด PVP ได้อะนะเวลาตายมันดักเกิดแล้วก็ฆ่าได้เรื่อยๆเลยกูจะแกล้งไอ้หมอนี่จนกว่ามันจะออกจากเซิร์ฟอะ <laughs> ฆ่ามันจากตอนกลางคืนครับตอนนี้เช้าแล้วโอ้โห โคตรนานแม่งไม่ออกจากเซิร์ฟสักทีนี่ยิงเข้าไปโอ้ยมันพิมพ์เร็วมันพิมพ์เร็วบูลลี่ ขอโทษละกันนะ แต่ก็ฆ่าเหมือนเดิม <laughs> ยิงเข้าไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะแตกเมื่อไหร่เองจะออกจากเซิร์ฟสักทีวะเนี่ยเฮ้ย เองนี่ความอดทนสูงจริงๆนะนี่ ตายเป็นร้อยรอบแล้วบ้างยิงเข้าไปพัว กูก็ไม่ท้อหรอกกูจะฆ่าจนกว่ามึงจะออกจากเซิร์ฟเฮ้ยหมอนั่นยิงเข้าไปนี่กูเจอใครกูยิงหมดแต่ช่วงนี้ top form โคตรแม่นเลย เฮ้ยออกไปแล้วเฮ้ยไอ้ noob ออกไปแล้ว ในที่สุดโอ้โหความพยายามของกูก็สำเร็จสักทีความพยายามในการแกล้งคน เฮ้ยสวัสดีแม่สาวน้อยยิงเข้าไป 3-4 นัดแตก ปืนกูไม่โคตรแรงเลยอัพมาตั้ง100 กว่ายิงเข้าไปนี่ตายไปซะ ยิงเข้าไประยะไกลแค่ไหนก็โดนอยู่ในโคตรแม่นเฮ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว map นี้ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มแล้วก็ทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับผม ต้องเข้าลิงก์กลุ่มแล้วก็ค่อยเข้าเซิร์ฟมาได้อะนะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกู snipe ฆ่าคนก่อนไอ้หมอนั่นเฮ้ยชิบหายใส่ลูกก่อนใส่ลูกก่อนนี่เม็ดเดียวโอ้ยเฮ้ยเม็ดเดียวหายโอ้ยโคตรแม่นนะเฮียแม่นอะไรขนาดนี้วะ Sharky โอเคครับผมโอ้บ๊ายบายฝากทุกคนกดไลค์ด้วย